ให้น้ำเกลือยายก็เป็นห่วงดีนะอยู่ใกล้หมอ ถ้าอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ยายก็ต้องไปเฝ้าเองเพราะเป็นห่วงเองรักเองแต่เองก็หน้าตา ไม่ได้เป็นสับปะรดเลยดูสิ ลิงแท้ๆเลยยิ่งแก่ยิ่งหน้าเหมือนลิงไม่เหมือนหมาแล้วรู้ตัวไหมลูก ถ้าไปให้โรงพยาบาลแล้วก็ยายต้องนอนไม่หลับต้องไปเฝ้าละไม่เห็นเจ้าของเองก็ร้อง ตอนผ่าตัดของการหมอว่า มาลีโอเข้าห้องผ่าตัดข้าบเอาเจ้าเข้าไปในห้องเลย